ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
พระอภัยมณีเป่าปี่ห้ามทัพ
วิเวกหวีดกรีดเสียง สำเนียงสนั่น คนขยันยืนขึง ตะลึงลง ให้วิววาบซาบสวงต่างง่วงงง ลืมนรงรบสู้ เงี่ยหูฟัง พระโหยหวนครวญเพลงวังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นทวินวัง ว่าจากเรือนเหมือนนก มาจากรัง อยู่ข้างหลัง ก็จะแล ชะแงคอย